จากที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าการทำแบบสอบถามแล้วมีตัวกราฟในการที่จะวัดผลมาทันทีนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูว่าในเบื้องหลังของการทำงานที่แบบว่าเพียงแค่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะทำแบบประเมิน หรือเก็บ คำถามหรือทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจ อะไรก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะทำและ dynamic และเปลี่ยนข้อความและอยากที่จะส่งออกไปได้เลยเดี๋ยวดูเบื้องหลังนะครับว่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มันใช้เทคโนโลยีอะไรและใช้อะไรทำบ้างนะครับอ่ะนี่อันนี้ผมเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เราเห็นแล้วว่าเราอ่ะตั้งคำถามผ่านเจ้าตัว Google Sheet แล้วก็กรอกคำถามเข้าไปนะครับ อย่างตรงนี้ผมเขียนว่ากิจกรรมของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าผมแก้ไขทันทีเลยนะ ตรงนี้ สมมุติว่าตรงนี้จะเป็นร้านอาหารอ่ะร้านอาหาร ของเราเป็นอย่างไรบ้าง นี่เป็นอย่างไรบ้าง ปึ๊บ พอเราอัปเดตเข้าไปอยู่ในตัว ชีตข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวให้เห็นนะ แล้วคราวนี้พอผมจะเริ่มทำแบบสอบถามนะครับ ผมก็แค่คลิกเข้ามา แล้วก็นำข้อมูลที่เราอยากจะใช้งานเห็นไหมฮะร้านอาหารของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็กดให้คะแนนเข้าไปได้เลย นี่ประมาณนี้ คราวนี้นี่คือคำถามที่1นะครับ สมมติว่าพอดีว่าเราทำอีเวนต์เรื่องของร้านอาหารเสร็จไปทุกอย่างหมดแล้ว คราวนี้นะครับ เราก็ไปหลังบ้านเราเนี่ยก็จะไปเคลียร์ Data นะครับ ไปดูข้อมูลต่างๆ ที่เราได้ข้อมูลมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราถึงเก็บข้อมูลเรื่องนี้ ออกไปไว้อีกส่วนหนึ่ง พอเรามีอีเวนต์ใหม่เกิดขึ้นนะครับ พอเรามีอีเวนต์ใหม่เกิดขึ้นหลังบ้านของเราเนี่ยก็จะทำให้เคลียร์ค่าทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์จากที่การคลิกที่หน้าเมนูนี้ พอเราคลิกที่หน้าเมนูนี้นะครับ ข้อมูลที่เราตอบไปแล้วในข้อ1นะครับก็จะถูกรีเซ็ตใหม่ ข้อความเราก็แก้ไขใหม่นะครับอ่ะตรงนี้ผมก็จะไปแก้ไขข้อความใหม่ จากเดิมที่เป็นร้านอาหาร ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นร้านตัดผม นี่ร้านตัดผมนะครับ อันนี้ผมก็อัปเดตไปแล้ว พอเราอัปเดตเข้าไปนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาใน LINE OA เราแล้วเราทำเรื่องของแบบสอบถามเขาก็คงไม่รู้หรอกว่ามีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับเราก็จะต้องทำอีเวนต์ในการที่จะส่งออกไปนั่นก็คือการ broadcast ส่งเข้าไปหาผู้ที่จะร่วมทำประเมินให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็เพียงแค่เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าเราตั้งตัว ข้อมูลเอาไว้แล้วนะครับ ในเรื่องของร้านตัดผม แล้วเราก็เตรียมข้อมูล flex บางอย่างที่เราอยากจะ broadcast เข้าไปนะครับ จากนั้นเราถึงค่อยไปทำการดึงข้อมูลในการที่จะ พ่นออกมานั่นเอง ผมลอง broadcast เข้ามานะครับนี่ข้อมูล broadcast ก็มาแล้วนะครับ ก็ จะบอกว่า สอบถามตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้คือการถูกยิงมาแล้วยิง broadcast ทุกคนก็จะได้รับ broadcast นี้นะครับในการทำประเมินในครั้งนี้ จากนั้นพอเขาเริ่มทำการประเมิน เนี่ยพอเขาคลิกเริ่มทำการประเมินปุ๊บข้อที่ 1เขาก็มาแล้วร้านตัดผมของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็กดให้บริการให้คะแนนอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บคำถามถัดไปคำถามไปปุ๊บอันนี้พอดีผมไม่ได้เปลี่ยนไส้ในนะมันเลยเป็นเรื่องของร้านอาหารอยู่เนี่ยร้านอาหารของเราเป็นยังไงบ้างเราก็ให้คะแนนไป แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนกว่าข้อมูลเราจะได้หรือเราใส่คำถามอะไรให้เขาไปประเมิน กรอกในการคลิกจากที่ LINE OA นี่แหละ หลังบ้านเราก็จะได้เห็นนะครับว่าที่เราได้มาเดี๋ยวนี้ครับเนี่ยหลังบ้านที่เราได้เห็นนะครับว่าคำถามที่ 1คำถามที่ 2เขาให้มากี่คะแนน จากนั้นเราก็เอาคะแนนพวกนี้แหละ ก็รวมพอรวมเสร็จนะครับ คนที่ทำแบบสอบถามเนี่ยเขาก็จะมี อาจจะเป็นแอดมินได้รู้เลยนะครับ ว่าเขาอยากจะรู้ว่าข้อมูลที่เขาตอบกลับมาเนี่ยแต่ละคนให้คะแนนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เพียงแค่อาจจะทำ keyword ไว้หรือทำ list เมนูเพื่อให้ ผู้ที่เป็นแอดมินนะครับหรือคนที่อยากจะรู้ข้อมูลนะก็สามารถดู report ออกมาได้ทันทีว่าโอเคเนี่ยตัวผมเนี่ยให้คะแนนมานะครับในการให้คะแนนเนี่ยก็เยอะที่สุดนะครับก็คือเกือบ 30 คะแนนนั่นเองนะครับเป็นการกรอกข้อมูลเข้าไป ใครที่กำลังกรอกอยู่แล้วบังเอิญเนี่ยจังหวะที่เขากรอกแล้วเขายังไม่สะดวกนะครับเขาไม่สะดวกในการที่จะ เข้ามากรอกข้อมูล เขาก็สามารถที่จะกลับมาทำใหม่ก็ได้ หรือจะทำต่อเนื่องก็ได้นะครับเนี่ยในข้อ 3เขาทำมาแล้วในข้อ3เนี่ยเขายังไม่ได้ทำนี่ เนี่ยเขาก็มาทำต่อได้นะครับ คลิกต่อจากในข้อ 3 พอเขาเลือกถัดไปปุ๊บมันก็เป็นข้อ 4 ทันที หรือถ้าเขารู้สึกว่าเขายังไม่พอใจนะครับ เวลาที่เราตั้ง ตัวแอดมินเนี่ยคนที่เป็นแอดมินนะครับตั้งคำถามหรือตั้งแบบประเมินเอาไว้เนี่ยสมมติว่าให้เวลา 1 สัปดาห์ ทุกคนก็แล้วแต่ว่าจะมาตอบช่วงไหน บางคนก็มาตอบแบบไฟลนนะสัปดาห์สุดท้ายก็มาตอบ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 แต่ในช่วงระหว่างที่เขาตอบหรือไม่ตอบเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเช็ค report ได้นะครับว่าตรงนี้มีพนักงานตอบครบหรือยังหรือว่ามีคนมาทำแบบ survey ของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เราจะได้เห็นการประเมินตรงนี้เพื่อเอาข้อมูลด้านนี้นะครับ ออกไปทำต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Marketing เองก็ตามนะครับ หรือว่าการใช้ engagement ภายใน หรือว่ามีการสอบถามทำ production อะไรใหม่ๆ หรืองานอะไรใหม่ๆขึ้นมา เราก็จะได้รู้ทิศทางแล้วก็ได้รู้แนวทางว่าใครชอบอะไรหรือทำอะไรนะครับ อันนี้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นการต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่า เราสามารถจบในเรื่องของแบบสอบถามเนี่ยเพียงแค่มือถือเครื่องเดียว เราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งอยู่ที่หน้าคอมตลอดเวลานะครับ อยากจะประเมินอะไร อยากจะสอบถามอะไรสามารถยิง broadcast เข้าไปออกไปได้เลย เขาก็ขึ้นอยู่กับว่าให้เขาทำตอนไหน เราก็สร้าง LINE OA มา 1 ตัวเพื่อทำเรื่องของการเก็บประเมินต่างๆ เอาไว้ใช้สำหรับตัวเราเองหรือในทีมเราได้เลยนะครับกูหวังว่านะครับในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะเอา LINE OA นี่แหละมาทำแบบสอบถาม ซึ่งมันก็สามารถทำได้ในตัวของมันเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แพลตฟอร์มอย่างอื่นเข้ามาเป็นตัวที่ทำให้เราต้องมาคอยเซตแล้วก็มานั่งทำแล้วก็ส่งอะไรออกไป เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยทีเดียวจบเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจหรือคอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้นะฮะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ